เริ่ม
สวัสดีครับวันนี้นะครับ อาจารย์ก็มากินฉลองปีใหม่ที่ร้านโออิชิบุฟเฟ่กันเลยนะครับ ก็มีหมูเลยครับทั้งซูชิหมูขีปลาแซลมอนไข่นะครับ แล้วก็แล้วก็เริ่มกินกันเลยนะครับ เริ่มจากอะไรก่อนดีครับแม่มิน
ปลาแซลมอนเลยครับหนึ่งชิ้นครับ
เนาะ
อ่า นู้นครับ ครับผม เลยนะครับ เป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยต่อไปครับ
อะไรต่อดีครับ
เอาสักซูชิดีไหมสักครึ่งหนึ่ง
ได้ครับ โดเทสนี่เลยครับ
อ่านี่ซูชิไป อ่าโอ้โห ดื่มน้ำก่อนครับ
แล้วตามด้วยอีกครับ
ดื่มน้ำก่อนครับอาจารย์เดี๋ยวติดคอครับ อ้าวตามด้วยน้ำจีบครับ
อีกนะครับนี่ชิม
โอ้โห
อร่อยมากครับสุขสันต์ปีใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ